เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่วัดแขกอะครับเนี่ย ถนนปั้น อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในถนนปั้นนี่แหละเดินลัดไป หรือว่าเราจะเดินตรงไปเดี๋ยวค่อยคิดอีกที <laughs> เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน เย้ ข้ามมาถึงแล้วอุ้ยข้าวมันไก่ เฮ้ยข้าวหน้าเป็ดนะครับ นี่เลยอันนี้คือ สีลม20ป่ะ ใช่ใช่ใช่นี่ไง สีลม ซอย20นะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะเราก็จะแบบดูบรรยากาศกัน เฮ้ย อ๋ออันนี้เป็นแบบแกงข้าวแกงนะครับ ขนม หวาน นมหวานเต็มเลยนมหวานเต็มเลย โอ้คนเยอะด้วยนะเรื่องข้าวแกง ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูด้านนี้ก่อน คุยรถมา เดี๋ยวหลบรถก่อน อุ้ย ไก่ มา ไก่ เฮ้ยเนี่ยเต็มแล้ว อ๋อเขา มาเที่ยวกัน นี่สลับเปา อ๋อนี่มีร้านกาแฟด้วย นั่งดื่มกาแฟตรงนี้ได้ พระจาง อ๋อ เหมือนเขามีแบบว่าไกด์อะไกด์จะพาแบบมาดู ของต่างๆน้ำสมุนไพรเฮ้ย <laughs> น้องแมวน้องแมวยักษ์ อ่า นู่นเดินยาวไปนู้นเลย ในสีลม20นะครับ เนื้อหมู ข้าวโพด15 บาทนะฮะ เดี๋ยวขอเดินชมวิวกันก่อนนะนี่มีร้านข้าวด้วย กับข้าวนะครับ ใครอยากกิน ข้าวอะไรก็มาด้านนี้ได้ เดี๋ยวลองเดินดูก่อน ข้าวต้มมัด คนเยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ย อุ้ยขนมครกสิงคโปร์ ทำไม ซอยนี้เป็นซอยแบบว่า ซอยหวานๆนะ <laughs> ขนมหวานเยอะมาก เป็นซอยหวานๆอุ้ย ลูกชิ้น นี่ ขนม น่าชิมน่ากิน อันนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำธัญพืชต่างๆหรือว่าจะมีผัดหมี่ผัดไทย หมู โอ้ดูคน อุ้ยซอยนี้แบบว่าคึกคืนไปด้วยการขายสินค้าผู้คน มากมายหลายสิ่ง เห็นนะ ของขาย เพลินเนาะ ตลาดซอย 20นะครับ เฮ้ยนี่ก๋วยเตี๋ยวหมู ทำไมคนกินเยอะอ่ะ โอ้แต่น่ากินจังเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมู ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะทอด อ๋อคือฝรั่งก็มาเยอะคนจีนก็มาเยอะ นี่ก็ประมาณแบบ9 โมงถ้าสักประมาณสัก10 โมงเขาก็น่าจะ ตลาดก็น่าจะวาย ขนมปัง
哎，你昨儿买肉那家你看着了吗？没有，没看着是吧？是那家是吧？
อันนี้คือแบบ ธัญพืช โอ้ เดินไปยาวๆเลย ทำไมมีกั้นด้วยอ่ะ เนี่ย คือทำไมมีถังมีลังอันนี้มากั้นด้วย ส้มพูเรือ40อ๋อส้ม25 40แล้วแต่เนาะ ลองเดินดู อ๋อเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็นคนนำเที่ยว เป็นคนนำเที่ยวตลาด เหมือนมีไกด์นำเที่ยวแล้วก็พาดูตลาดอะไรเงี้ย นักท่องเที่ยวเขาก็เลยแบบมากันเต็ม นี่เลยนะครับ กินอะไรดีอะเราอะ เล้ง เดี๋ยวลองเดินไปหลังแล้วก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับนะเพราะว่าเราไม่ได้ดูอีกฝั่ง นี่คือพาทุกคนมาเดินเล่นตลาดเลยนะ นานๆน่ะ คือแบบแทบจะจุดพลุเลยทีเดียวเพราะว่า <laughs> นานๆตื่นนานๆตื่นเช้า ปกติคือตื่นเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง <laughs> นานๆตื่นเช้าเลยได้พามาดูนะ อุ้ยขนม เมื่อก่อนนะตื่นเช้าอยู่เมื่อก่อนนะแบบตื่นตี 5อย่างเงี้ยออกพาทุกคนไปตลาดในกรุงเทพเนี่ยบ่อยอยู่หลังๆมาเริ่มเป็นซอยประดิษฐ์หลังๆมาเริ่มไม่ค่อยอันนี้ไงไม่ค่อยได้ตื่นมาเลย <laughs> นอนดึกไงในซอยประดิษฐ์นะครับสามารถเดินแบบไปเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะซอยนี้ก็ ของเที่ยวเยอะ นี่ยะเดินไปนู่นได้เลย ของเยอะมากคนเยอะ เนี่ยเดินย้อนกลับไปก็คือ อันนี้ถนนสุรวงศ์ป่ะ แล้วก็แบบเดินย้อนกลับไป แล้วนี่มีแบบว่าของขายอันนี้ด้วย สนุกดีอ่ะ ชอบ เออวันหลังเดี๋ยวพามาเดินตลาดบ่อยๆ อุ้ยรถเยอะจัง ผลไม้ก็น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ากิน <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับนะครับ ไปหาข้าวกินด้านหน้าเดี๋ยว ผลไม้เยอะแยะเลย วันนี้วันคริสต์มาสนะทุกอย่างก็จะเป็นแบบแดงๆก็จะมีความแดงๆมีความแบบว่า ต้นไม้มีหมวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะแบบว่าฉลองคริสต์มาสกัน ไทยประเทศไทยเราก็คือมีทุกเทศกาลอยู่ใน <laughs> ประเทศแล้วตอนนี้นะทั้งแบบ ของ ตะวันออกตะวันตกมีหมดนะ แล้วจัดใหญ่กว่าประเทศ <laughs> ต้นทางก็อีกอะ งงมากเชื่อไหมว่าคริสต์มาสมีทั้งประเทศอะตอนนี้ประเทศไทยคือจัดทั่วประเทศอะ ตั้งแต่แบบภาคเหนือยันปัตตานีนราธิวาสเนี่ยก็มีจัดอย่างน้อยคือจัดไฟ มีหมด เมื่อวานเพิ่งเห็นของจังหวัดปัตตานี โชว์แบบการจัดไฟ ขาหมูโกยิ ร้านน้ำส้ม
มีหน่อไม้มี
ร้านผัก ผักก็ อาจจะไม่ได้ถูกมากนะอุ๊ย กล้วยทอดเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเป็นของทอด เดี๋ยวไปเดินทางนี้ เดี๋ยวไปเดินดูอีกฝั่ง ไปดูฝั่งนี้ ตลาด ผู้คนเยอะแยะ อุ๊ย ผลไม้ มีขนุนมีแตงมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะทุกคน อุ้ยด้านในเป็นปูอ่ะ มะกอกมะขาม อุ้ยผลไม้เยอะมาก <laughs> ผลไม้เยอะมาก โลละ50ก็โลละ50โลละ40 50ประมาณนี้ ผลไม้ โอ้รถก็เยอะ ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้เยอะเนาะ ของกินเยอะ อ๋อขนุน จริงๆเราอยากกินขนุนนะแต่ว่าถ้ากินขนุนตอนนี้น่าจะปวดท้องเมื่อก่อนน่ะกินขนุนแบบชิลมากพออายุเยอะขึ้นกินขนุนปุ๊บกลายเป็นกรดไหลย้อน <laughs> เพราะมันน่าจะย่อยยากนะ ก็เลยแบบว่าหลังๆก็เริ่มแบบต้องงดขนุนบ้างแล้ว แต่ชอบมากขนุนอ่ะ โอ้ผลไม้ ดูผลไม้ทุกคน โอ้ยมีเขาทำตัดแต่งมะม่วงตัดแต่งแล้ว มะละกอ20 บาท3กล่อง50ถูกมากเลย กล่องละ20 20บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็ปกติ เราจะไม่พูดว่าแพงนะ <laughs> บางอย่างก็ปกติเพราะว่ามันแพงทุกพื้นที่ <laughs> มันแพงทั่วประเทศนะ ฉะนั้นก็คือปกติ เอ้า น้อง น้องมีเขามา ร้านน้ำ ข้าวตงข้าวแตนนี่กับข้าวตอนเช้านะครับถ้าใครบอกว่าอยากกินข้าวอยากอะไรเงี้ยก็สามารถที่แบบมาตอนเช้าได้นี่กับข้าวแบบเยอะแยะเลยทุกคน นี่น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> หอมมากสะเดาน้ำปลาหวานนะฮะ นี่ร้านผักก็มี กล้วย แต่มีกล้วยมีฟักทองมีอะไรเงี้ยนะฮะอุ้ยมะม่วงมะม่วงเล็กอะมะม่วงเบาวะไม่ใช่มะม่วงเล็กๆอะลูกเล็กๆอะหรือมะม่วงเบาหรือเปล่าไปดู อ่ะเดี๋ยวขอเดินดูบรรยากาศก่อนนะ ยาวๆนะฮะ ด้านหลังนี้เป็นมัสยิดนะครับ มิลาซุดดีน20 บาท ทอดมัน อุ้ยแบบเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ของเยอะมากเลยอ่ะ ในซอยอ่ะ ขนมปลา เฮ้ยน้องแมว <laughs> น้องแมว <laughs> ขอดูน้องแมว น้องแมว โอ้ น้อง <laughs> ไปเดินกันต่อนะฮะ เอา แล้วคือแบบว่า นักท่องเที่ยวเขาจะแจกตะกร้าคนละตะกร้าเนาะแล้วก็มาช้อปปิ้งแล้วก็หยิบของอะไรเงี้ยนะ <laughs> น่ารักเชียว มาเดินดู คือแบบว่า คนอายุเยอะๆหน่อยก็จะอินนะแต่เด็กวัยรุ่นก็จะแบบหน้าเซ็งๆหน่อยว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้เนี่ยของกินเยอะแยะเลยทุกคน ข้าวหลามนะฮะ เนี่ยด้านหน้านี้ขนมเยอะมากร้านขนมอ่ะ ถั่วแปบ อ๋อนี่หรือเปล่าถั่วแปบสีลมที่เขาไปขายกันอยู่อ่ะ ขนมตาล เดี๋ยว เราต้องกิน <laughs> หาข้าวก่อน อ๋อนี่กล้วยปิ้งนะฮะ อ๋อกล้วยปิ้งกล้วยหักหมู ตึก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  ไหนมีอะไรให้เรากินบ้างอ่ะ มันไม่มีเป็นร้านข้าวโดยตรงเนาะ มันเป็นร้านแบบ คือเราต้องซื้อไปแล้วก็ไปแบบไปเดินกินอะไรเงี้ยไม่ได้มีเป็นร้านข้าวแบบ จริงจัง เดี๋ยว ขอดูกัน ถ้าสมมติ คุณจะต้องไปกดตังค์ปะเนี่ยบางร้านเหมือนเขาไม่มีสแกนอะ ถ้าจะซื้อของกินอะ เอ๊ะ นี่สตรอเบอรี่ 1,080สตรอเบอรี่ก็โลละ400อยู่นะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมีด้วย เดี๋ยวขอกดตังค์ก่อนนะทุกคนนี่ หน้าเซเว่น โอ้ทุกคนไปกดตังค์แล้วนี่ไงถุงละ100ไปกดตังค์มาแล้วแต่ว่าจะกินข้าวที่ไหนอะ เหมือนมันเป็น feel แบบซื้อไปแล้วก็ไปกินเนาะ อาจจะไม่ได้บอกว่ามีร้านนั่งกินหรือว่าเขาต้อง ถนนปั้นนะน่าจะมีร้านนั่งกินอยู่แต่ว่าเราอยากตรงนี้ก่อนโอ้ตอนนี้เขาเริ่มเก็บแล้วเห็นปะ เดี๋ยวซื้อขนมอันนี้กินก่อน ถ้างั้นน่ะ เนี่ย ซื้อขนมนี้ นี่เดี๋ยวซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ ทุกคนเอาอันนี้ดีกว่า ตึ้ง เอาถุงเดียวพอเนาะ ไม่กินเยอะแล้วกัน เนี่ย น่ากิน ขนมกินแล้ว เดี๋ยวแบบ ไปเดินกินหรือว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างในดีกว่า กินหนมกินหนม คือซื้อหนมมากิน เอ้าลืมไม้ <laughs> ลืมช้อน <laughs> อะไรกันเนี่ยลืมเอาไม้มา เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นน่ากินอยู่นะ อยู่ตรงไหนอะ อ๋อนี่ก๋วยจั๊บ อ๋อหรืออ๋อนี่กินอันนี้ดีกว่านี่ข้าวขาหมูปะ ข้าวขาหมู เดินอีกรอบเดินอีกรอบ กินข้าวขาหมูด้านหน้าก็ได้นะเมื่อกี้ อันนี้แบบอันเนี้ยที่พามาเดินแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ดูคนแบบก็ยังเดินกันเต็มเลยนะตอนนี้ประมาณแบบ 9:09 นแล้วนะฮะ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้เราเห็นตรงไหนที่เขากินก๋วยเตี๋ยวกันเยอะๆ โอ้ อ๋อ ฝรั่งมาซื้อผลไม้เยอะมาก เนี่ยผลไม้แบบ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน ร้านกาแฟกาแฟก็อยากกินเอ้ยนี่ก็มีร้านข้าวนั่นไงร้านก๋วยเตี๋ยวอะโอ้โหคนเยอะมากแสดงว่าหรือว่ามีร้านเดียว อ๋อไม่มีที่นั่ง ที่นั่งเต็มอ่ะ อ๋อในได้ปะ ไม่ได้ เต็มแล้วไปเอาไปกินข้าวขาหมูแหละเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ไหวไม่มีที่ว่าง เพลินมากเลยอ่ะชอบมากเลย <laughs> ชอบเดินตลาดอย่างนี้มากเลยอ่ะ ของกินเยอะ แต่ว่าคือกินเยอะไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวเราก็คืนนี้เพิ่ง9 โมงไง เราก็น่าจะไปเรื่อยๆของเราอะ วันนี้ทั้งวันไม่ค่ำไม่กลับนะวันนี้ทุกคน ก็คือไม่ค่ำไม่กลับเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ แล้วก็คือถือขนมแบบ <laughs> ถือขนมถึงนึง
อันละ10 บาท
ลืมเอาช้อนมา อ่ะเดี๋ยวเราไปกินเนี่ยข้าวขาหมู เนี่ยตอนนี้ได้แล้วนะครับก็จะเป็นข้าวขาหมูนะฮะแล้วก็แบบน้ำอัดลมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้าน เดี๋ยวแบบว่ากินข้าวเช้ากันนะทุกคนตอน9 โมงเช้านะครับเขาก็จะมีเป็นแบบว่า นี่ให้กระทงกระเทียมนะฮะหรือมีน้ำชา กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปเดินต่อ กินข้าวแล้วทุกคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปหาแบบเดี๋ยวไปนั่งคาเฟ่สักหน่อยหนึ่ง คาเฟ่นกแก้วอยู่รู้สึกมันจะมีคาเฟ่นกแก้วอยู่ข้างหน้านะ ไปนั่งเล่นไปนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้9 โมง 9:30แล้วฮะ เพลินมาก เดี๋ยววัน พอได้มาเดินแล้วชอบนะสีลม20เดี๋ยววันหลังก็พาไปเดินอีก เฮ้ยยังไง อยู่ตรงนู้นมีเอาลองเดินไปตรงนี้ซิว่ามีอะไรบ้าง ขอเดินเล่นๆกัน อุ้ยแดดเริ่มมาแล้วว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย เอายังไงดีอะทุกคนมันเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย อ๋อนู่นไงมีคาเฟ่ คาเฟ่นกแก้วอยู่ตรงนู้น สีลม22แล้วก็เดินเดินเล่นไปเรื่อยๆเลยคราวนี้ <laughs> แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยคราวนี้ ไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะว่า จะยังไงดี ไปหานั่งพักเมื่อกี้ก็อยากเดินอยู่นะถนนปั้นนะถนนปั้นรู้สึกมันก็จะมีของกินแต่ไม่เป็นไรเราเดินไปได้เรื่อยๆเราไม่มีแพลน ก็คือเรา ใช้การเดินเล่น เอ๊ะ วันนี้เราต้องเข้าถนนนี้ป่ะ แถวนี้ไม่เห็นมี ร้านแบบ ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรเลยอะ ไม่มีเลยอะ เซเว่น ทุกคน แยกประมวล ไม่มีเลยอ่ะ อุ้ยฝั่งนู้นเหมือนมันเป็นสีลมอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม โอ้ดูข้ามยากมากเลยแถวเนี้ย ดูเรื่องมันเป็นแบบว่าทางกลับรถ แล้วเป็นทางกลับรถแล้วก็เป็นแบบ ทางม้าลาย แล้วคือยังไงอ่ะ <laughs> เอาไป ทางม้าลาย เขาไม่มีไฟให้ด้วยนะทุกคน โอ้โอ้ my gosh โอ้โอ้ โอ้ไม่มีรถคันไหนจอดให้ผู้ที่จะข้ามเลย ดูมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผู้คนจิตใจดีนะยกเว้นตอนอยู่บนถนนนะ <laughs> ใช่ไหมไปเนี่ยเราไปด้านหลังดีกว่ารู้สึกว่าตรงนู้นอ่ะมันจะมีคาเฟ่นกแก้วอยู่ โอ้ตรงนี้แบบ เนี่ยทางข้ามถนนตรงนี้น่ากลัวมาก คือเข้าใจไหมว่ามันเป็นแบบเนี่ยทางข้ามแล้วมันเป็นทางกลับรถด้วย พอเราจะข้ามปุ๊บเนี่ยมันก็มีทางกลับรถมันควรจะไปอยู่ตรงจุดอื่นปะ มันมาอยู่ตรงแบบจุดทางกลับรถเลยมันก็ ยากสีลม17นะครับ เราก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละทุกคนเราขออนุญาต ตัดเป็นตอนเนาะเพราะว่า ถ้าเราเดินทั้งวันเนี่ย <laughs> วันนี้ก็น่าจะมาแบบ คลิปนี้5 ชั่วโมงเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้ อันนี้คือแบบโซนสีลม เดี๋ยวไปนั่งคาเฟ่ตรงนี้ไปพักผ่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวลงคลิปนี้ให้ทุกคนดูเลย เราเพิ่งถ่ายวันที่25ตอน8เอ้ยตอน เท่าไหร่ตอนเรามาประมาณ7 โมง 8 โมงอะ นี่ตอนนี้เวลา9 โมงครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ดูตอนกี่โมง นะฮะ คือ ลงเสร็จปุ๊บปล่อยเลย อันนี้เนี่ยอเมซอน อยู่ข้างวัดแขกเดี๋ยวให้ดูวัดแขกก่อนเมื่อกี้เรายังไม่ได้พามาดูวัดแขกเลย ได้เดี๋ยวค่อยมานั่งแบบ นั่งเล่นที่อเมซอน นี่วัดแขกนะครับ โอ้ แต่ว่าด้านในถ่ายไม่ได้นะครับ ให้ถ่ายเฉพาะได้ด้านนอกอย่างเดียว นี่นะฮะวัดแขก วัดแขกสีลม บรรยากาศ วัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะฮะ หรือว่าวัดแขกนั่นเองนะครับ ถ้าใครแบบว่ามาก็นี่อยู่สีลม20ถนนปั้นนี่เดี๋ยวเราเข้าไปในถนนปั้น แต่ว่าเดี๋ยวไปพักก่อน ลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดินลัดไปถนนปั้นมันจะไปออก BTS นู่น เดี๋ยวค่อยเดินไป ขอแบบไปนั่งพักผ่อนที่ อันนี้ก่อน นี่คือวัดแขกนะครับ สาธุเอา สาธุเอา แค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวไป กินอันนี้ก่อน ไปกินกาแฟก่อนให้มันดีดก่อนรู้สึกว่าตอนนี้แบบงอมมากเลย <laughs> มันไม่ตื่นมันงอมงอมไง โอเคเจอกันคลิปหน้าบาย